สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาทำ แกงฮังเลนะครับท่านผู้ชม สำหรับแกงฮังเลนั่นเป็นอาหารของทางเหนือนะครับซึ่ง คนทางเหนือก็ชอบทำแกงฮังเลกันนะครับ เวลามีงานใหญ่ๆครับ ก็เราก็จะทำแกงฮังเลนะครับ ขึ้นบ้านใหม่เอ่ยแต่งงานเอ่ยต่างๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับว่าแกงฮังเลของทางเหนือนะครับ จะใส่อะไรบ้างนะครับโปรดติดตามชมนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแกงฮังเลนะครับเราก็จะมีหมูสามชั้นนะครับนี่ผมหั่น เรียบร้อยนะครับหั่น พอดีคำนะท่านผู้ชมสำหรับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับก็จะมีนะครับ เราจะใช้เครื่องแกงฮังเลนะครับเดี๋ยวเรามาผสมกับหมูนะครับ แล้วก็นี่นะครับนี่เป็น พริกแกงของ พื้นเมืองของทางเหนือนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยก็เป็น น้ำตาลอ้อยนะครับ นะครับแล้วก็มี ถั่วลิสงครับ ขิงซอยนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามนะครับ ซีอิ๊วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับแล้วเสร็จแล้วผมก็จะมีน้ำกระเทียมดองใส่ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เป็นกระเทียมดองนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีซีอิ๊วหวานด้วยนะครับท่านผู้ชมเราจะใส่ซีอิ๊วหวานเข้าไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมหมักหมูกันนะครับตอน ผมจะใช้หมูสองกิโลนะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับหั่นเรียบร้อยครับเป็นชิ้นขนาดพอดีนะครับเสร็จแล้วใส่ เครื่องแกงฮังเลนะครับนะครับสามถุงนะครับ เครื่องแกงฮังเลนี่เป็นของทางเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม จะเป็นเครื่องเทศก็หอมมากนะครับแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ผมใช้น้ำพริกแกงพื้นเมืองนะครับ ใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วผมตามด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ เสร็จแล้วหมักไว้นะครับท่านผู้ชมครับ หมักไว้สัก หนึ่งชั่วโมงนะครับเต็มๆนะครับ และเสร็จแล้วเราก็เอามาแกงนะครับ จากที่ผมหมักไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็มาตั้งไฟเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยก็คนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจนกระทั่งหมูสุกนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ที่แล้วเราจะใส่น้ำนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหลังจากเราคั่วได้ที่นะครับเราใส่น้ำเลยนะครับ นะฮะใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยตั้งทิ้งไว้นะครับท่านผู้ชม เคี่ยวทิ้งไว้นะครับ เขาก็จะออกมาแบบเข้มข้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมตั้งเคี่ยวไปได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปรุงรสชาตินะครับผมจะใส่น้ำน้ำอ้อยนะฮะหรือน้ำน้ำตาลอ้อยนะฮะ นี่นะฮะใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะฮะใส่ขิง กระเทียมนะครับ ก็ ถั่วลิสงนะครับใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ อันนี้เป็น น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ไปประมาณ สามช้อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำมะขามนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า รสชาติจะได้ อร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ หมูนี้นุ่มนะครับออกมา เป็นแกงฮังเลที่อร่อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมเคี่ยว ไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ครับท่านผู้ชมดูนะครับสีสันของแกงฮังเลนะครับ นี่นะครับ ออกมาสีสันสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ น่าทานมากครับเดี๋ยวเรามาตักชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้แกงฮังเลเชียงใหม่นะครับที่นี่ ก็ ทำเสร็จเรียบร้อย ชิมกันเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำแกงฮังเลนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าแกงฮังเลทำที่เชียงใหม่นี่จะอร่อยขนาดไหนนะครับ นะเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ เวลาทำค่อนข้างจะนานนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องไปหมักก่อนนะครับ หมักเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไปทำทำเสร็จแล้วเราเคี่ยวต่ออีกครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ แล้วชิมดูนะครับ อืม อืม อร่อยมากครับท่านผู้ชม หมูนุ่มครับเพราะว่าเราเคี่ยวนานนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราหมักมาก่อนนะครับความหอมของเครื่องแกงฮังเลนะครับท่านผู้ชม หอมเข้ามาแบบว่า น่าทานมากครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟต่างแดนด้วยนะครับอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้องต่อนะครับท่านผู้ชมครับจะได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อืม